โอ้
ปลาหมึกเด้จ้านี่
ปลาหมึกกับตอนเมืองไงครับพี่น้องพร้อมตำถั่วแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ยหอมไม่ห่วยตำบักถั่วใส่บักกอกที่ฝาดๆจักหน่อยบื้อ อื้อ หือ
ตำบักถั่วสัตว์สวา
อ๋อ ครับ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนติกันหอดสู้ขุดสู้คนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องครับตำถั่วปิงปีกปลาหมึกเด้อพี่น้องครับพี่น้องมามามา
ปิ้งปลาหมึก
เฮียโอ้โห
ปลาหมึกเด้จ้านี่
ปลาหมึกกับตอนเมืองไงครับพี่น้องพร้อมตำถั่วแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ยหอมไม่ห่วยตำบักถั่วใส่บักกอกที่ฝาดๆจักหน่อยบื้อคักขนาดพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมาหนีบหนีบหนีบ โอ้ยฝูงบินตามมาถือกันครับครับอัน ปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
มันถ้าสิหนีบมากก็ย่านมันหมุน
แมน
ย่านพี่น้องบ่เห็นว่ามันเป็นปีกปลาหมึก
ปีกปลาหมึกครับพี่น้อง
อ๋อ
ไก่
ไล่ทางนั้นยาตู้ติ
มาเด้อพี่น้องครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับ มามามากินตำถั่วปิ้ง ปีกปลาหมึกน้ำกันครับพี่น้อง
ปิ้งปลาหมึก
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ กินไปน้ำ ตัดไปน้ำ แซ่บๆเหมือนกันครับผู้ใดท่านกินข้าวกินน้ำครับหาผักข้าวผักปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตำถั่วอันนี้มันเป็นไข่ปลาหมึกครับปลากอกครับปลากอก โอ้ยนายขักฟูงมีตำนะ อือ หือ
ครับ มาพี่น้อง
โอ้นัวครับพี่น้องเลย ตำถั่ว อืม พอดีครับ ยำกรุบๆเลยพี่น้องเลย อืมตำถั่ว ถั่วผู้ครับน้อง
ตำบักถั่วสัตว์สวา
อ๋อ ครับ
ปิ้งปลาหมึกข้อยแซ่บบ่
ครับ
มื้ออื่นกินปิ้งปูบ่
มันมีอยู่
มาสิอึด
ขาดเสีย
อืมปลาหมึกลงตรง
กินกับป่นปูหักเลยผักกาดเสี้ยน ก็ก็ลองฟังกัน
อยากจ้ะ
คืออยากอยู่ ป่นปู
เดี๋ยวจานไหนเอา มันยังว่าหัน
ไป
ฮะ
ไม่ใช่
ว่าน่ะ
ไม่ยัง
มันยัง
เฮ้ย ช่วงมันจะย่าง
โอ้ยพุ่งลุก
นก
โอ้ยนก
อืม
น้องหนังตัวบักใหญ่เลย
ปากหาง
อืม ว่ากินปลาขอนห้องมาเลยจินะจำพ่อ ไปเอาปลาขอนมาเศร้าบ่มี เห็นเป็นดินดินอยู่ มันบกไหม
อืม
น้ำหาก็บ่เห็น
กินน้ำครับ
อยู่จงถ่ายคนทำไมไม่เนาะ อือหือ
อืม
มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ สนุกมันแล้วเนาะเกี่ยวเขาอ่ะ นี่บีมาสิ
ชอบครับ
กรุบกรุบดีเนาะ
นั่น
ปลา มันตัดตอนใหญ่ก็กัดเอาก็ได้ลูก
พออยู่ดอก
อืม
ตำถั่วก็แซ่บเพราะตำถั่ว เดี๋ยว อืมสดครับ
กินปลาหมึก ก็อาหารทะเล อืมมาเป็นกลุ่มเลยเหมือน กินซูรูเซเลอยู่ สนุก ห้องข้าวเหนียวลุง มันติดมาทางปลาขวัญเนี่ย มันตัวตัวอยู่ คุณพ่อมันมา อืม พี่น้องคือสิไล่ซอยแล้วน้ำแมงวันเนาะ
ขนาดที่ตรงหน้าได้เป็นน้อง
อืม
อืมครับ
อืม ยำได้ไง
สองปีผมง่ายๆพี่น้องเอ้ย เคี่ยงป่ะ
อืม
เที่ย อ่ะ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง
ตอนใหญ่โพด ไปเริ่มอิ่มแล้ว ตอนใดใหญ่คัดออก อืม เดี๋ยวเบิ่งอีบุญรอดพี่น้อง กูพอหลาย
โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ตำถั่วใส่บักกอกครับ
อืมเนาะ
เอาซีสมสมฝาดฝาด สุดยอดครับ เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ตำถั่วปีกปลาหมึกครับพี่น้องบู๊สุดยอดเลยเอาคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่พี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
จ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์แชร์ด้วยพี่น้อง